สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับให้ท่านได้มีรายได้เสริมนะช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมมาขอโปรโมทสถาบันตักศิลาโหราของเราและมูลนิธิตักศิลานะครับเป็นจุดศูนย์รวมของการ ด้านการพยากรณ์การดูดวงการศึกษานะครับมีหลากหลายศาสตร์หลากหลายแขนงให้ท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับอาทิเช่นโหราศาสตร์ไทยนะครับโดยท่านอาจารย์ยา นะครับเป็นผู้อำนวยการและเป็นผู้สอนเองนะครับผมประจำในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานนะครับ ก็จะมีศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่โดยมีอาจารย์รัตดาหรืออาจารย์หมวย นะครับแล้วก็มี อาจารย์บอลพลิกชีวิตก็เกี่ยวกับพระลักษณ์หน้าทองเกี่ยวกับลงรักลงเลิกแล้วก็ทำน้ำมนต์นะครับมีอาจารย์สถาพรเกี่ยวกับงานพิธีกรรมนะครับมีอาจารย์อานนท์เกี่ยวกับด้านเกี่ยวกับ ด้านฮงจุ้งฮงจุ้ยนะครับโง่หงโง่เฮงนะครับ แล้วก็มีหลากหลายอาจารย์มีเปิดสอนการทำเศียรนะครับ ทำเศียรครูแล้วก็เปิดทำบายศรีด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะชื่นชอบในศาสตร์พวกนี้ก็ ติดต่อมาทางสถาบันของเราอยู่มีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วก็ท่านที่ พิการนะครับ ทางเราก็จะสอนฟรีนะครับทุกๆศาสตร์ทุกแขนงด้วยนะครับผม วันนี้ก็เข้ามาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ นะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามานะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวพุธนะครับ มาตามต่อกันมาก็คือดาว ราหูนะครับก็คือเลข8นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับเลข6นะครับมาควบคู่กันมาก็คือดาวเสาร์นะครับเลข7นะครับจับ4ดวงดาวแบบนี้นะครับจับ2ตัว3ตัวหรือจับตัวเดียวก็ได้สุดแต่ ทุกๆคนถนัดนะครับแล้วก็ผมจะมี ลายกลุ่มแบบนี้นะครับลายกลุ่มนะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายมีที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การตัวเลขแบบนี้นะครับ มีการวางตัวเลขให้ท่านได้เลือกให้ท่านได้อยากจะชอบท่านอาจารย์ท่านใดก็ติดตามไปนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมี2ช่องทางให้ท่านได้เข้ามาในไลน์กลุ่มครับ 0636297451 ก็คือไลน์ส่วนตัวของผมนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรแล้วก็มีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าเข้ากลุ่มได้หรือไม่ได้ก็นี่ทักไลน์ส่วนตัวเข้ามานะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมครับผม วันนี้ก็ขอโปรโมทสถาบันตักศิลาของเรานะครับ วันที่ 18 ตุลานี้นะครับ จะมีการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับ ที่จังหวัดอยุธยาวัดบ้านพาดนะครับย้ำนะครับ จังหวัดอยุธยาวัดบ้านพาดท่านใดที่จะสนใจเรื่องบุญร่วมทานก็ช่วยกัน มีการติดต่อสอบถามมาได้ในเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้ และก็อาจจะไปเจอที่จังหวัดอยุธยาวัดบ้านพาดที่ 18 ตุลานี้นะครับขอ รัว บอกบุญกันมาณที่นี้นะครับ ที่ท่านใดที่ติดตามชมนี่ก็ผมก็ขออวยพรให้ท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับผม ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม